สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง YUTH Outdoor นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเพื่อนร่วมทางคันใหม่ของผมก็คือ NX 500 นะครับผมโฉมใหม่ของทาง Honda นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมก็มีประสบการณ์กับมันนะครับมาประมาณหมื่นกว่าโลแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่านะครับว่าผมชอบหรือไม่ชอบจุดไหนของมันนะครับผมจุดไหนที่ควรเปลี่ยนหรือดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ ของแต่งที่ผมแต่งไปทั้งหมดเนี่ย30,000กว่าบาทมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะอินเสิร์ตนะครับ ร้านหรือว่าสำนักแต่งนั้นๆขึ้นมานะครับ เผื่อทุกคนนะครับที่ชมคลิปนี้อยากแต่งตามนะครับผม โอเคเราไปชมกันเลยครับผม โอเคเราไปเริ่มจากของแต่งกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะเดินไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะครับผม นี่นะครับผมได้ทำการจดเรียบร้อยนะครับ ชิ้นแรกที่ผมเอาไปทำเลยก็จะเป็นโช้คหลังนะครับทุกคน เป็นโช้คหลังก็คือเดิมๆเนี่ยมันจะมีอาการย้วยนะครับย้วยมากนะครับ อารมณ์คล้ายๆของตัว CRF 300เลยนะครับ ยิ่งเข้าโค้งหรือว่ายิ่งใส่ปี๊บ3ใบเนี่ยคือออกการชัดเจนมากนะฮะ อันนี้ผมไปแต่งมาประมาณ 2,500 บาทนะครับผมจากร้าน MX Moto Shop นะครับผม หลังจากทำมาก็มีอาการดีขึ้นเยอะนะครับผม ก็ไม่มีอาการหงุดหงิดแล้วนะครับจะไม่มีอาการย้วยแล้ว ตัวที่2ก็จะเป็นสติกเกอร์รอบคันนะครับทุกคน อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมไปทำมานะครับผมจากรุ่นพี่ในกลุ่มเองนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 2,700 บาท สติกเกอร์ชิ้นงานดีนะทุกคน ตัวนี้ก็จะหนาแล้วก็เคลือบมาอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งโจทย์ให้พี่เขานะครับว่าให้เขียนเป็น YUTH Outdoor นะครับทุกคน นี่นะครับ พี่เขาก็ออกแบบมาสวยนะครับผมชอบอยู่ เดิมๆของมันก็จะเป็นสีดำนะครับคล้ายๆของพี่บอลพาเที่ยวนะครับผม ของแต่งชิ้นถัดไปนะครับก็จะเป็น แคชบาร์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวฟูนะครับทุกคนจะมี ชุดบนตรงนี้นะครับแล้วก็ชุดข้างล่าง อันนี้ของ SRC นะครับผมแต่งมาอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับแล้วก็ค่าติดตั้งอีก400แล้วก็ชิ้นถัดไปจะเป็นกาดหม้อน้ำนะครับทุกคน ตัวนี้เลยนะครับของ SRC เหมือนกัน กันเห็นกระเด็นใส่หม้อน้ำนะครับผม ชิ้นถัดมานะครับทุกคนก็จะเป็นการ์ด ไฟหน้านะครับผมตัวนี้หลังจากแต่งไปก็ หล่อนะครับทุกคนดุดันเลยนะครับ จะเป็นของ SRC เหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะฮะ อันนี้ผมแต่งมาอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับผมก็ถือว่าแพงใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีการ์ด แฮนด์นะครับผมตัวนี้ก็ซื้อมา ก็ถือว่ามันไม่ตรงรุ่นนะครับทุกคนก็ยัดใส่ได้นะครับอยู่ที่700 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนใส่มันก็จะอ้าหน่อยแต่เราต้องฝืนมันเข้าไปหน่อยนะครับผมก็ใส่ได้อยู่นะครับ ก็จะมีขาตั้งคู่นะครับผมทุกคนจะเป็นขาตั้งคู่ของ Moto Skill นะครับผมตัวนี้ ดีมากเลยนะครับหลังจากซื้อมาก็ได้ใช้ประจำเลยนะครับผมก็ไว้ maintenance หรือว่าเอาไว้ ตั้งโซ่อะไรนะครับมันจะสะดวกมากนะครับตัวนี้ของ Moto Skill ผมก็ซื้อมาที่ 2,150 บาทนะครับผมทุกคน ก็จะมีตีนเป็ดของ ARC เหมือนกันนะฮะตัวนี้นะครับผม ราคาก็จะอยู่ที่650 บาท ตัวนี้ดีนะครับเวลา เราจอดที่เป็นโคลนหรือเป็นอะไรเนี่ยมันก็จะไม่จมนะครับผม แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆเลยพระเอกของเรานะครับก็คือ ปี๊บ3ใบนะครับผมของ F2 Moto นะครับจะเป็นลาย ตัวใหม่นะครับแบบนี้เลย อันนี้ผมซื้อมา 16,500 บาทนะครับผม จากร้าน CNX Moto Grey นะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดิมๆนะครับทุกคนตอนที่ออกมานะครับแฮนด์มันจะไม่สูงนะครับตัวนี้ผมซื้อตัวต่อ เนี่ยครับจะเป็นตัวต่อตัวเยื้องของแฮนด์มานะครับตัวนี้ซื้อของ Motowoop มาก็300กว่าบาท ตอนที่ออกรถมานะครับก็ตอนขับมันจะมีอาการแบบเมื่อยๆตรงสะบักหน่อยติด หลังจากติดตั้งนะครับก็ ขับขี่สบายขึ้นเยอะเลยนะครับผม เราจะมีที่ใส่ขวดน้ำตรงนี้ไม่แพงนะครับประมาณ200นิดๆนะครับผมของ Motowoop ครับ ปี๊บก็จะมีเนอร์อย่างดีนะครับ สวยงามเลยนะครับผม อันนี้เป็นยางเดิมๆนะครับทุกคนก็ หลังจากที่ผมขับมาประมาณ 10,000 กิโลผมว่าตอนนี้ก็ยังหนึบอยู่นะครับ ก็ถือว่าเริ่มกระด้างแล้วแหละ เพราะว่าถ้าขับอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 8,000 กิโลเนี่ยกำลังดีเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมก็จะมาเล่าถึง เรื่องเล่าที่ผม มีประสบการณ์กับมันมานะครับก็ประมาณ10,000 กิโลแล้วก็ของแต่งผมแต่งไปนะครับผม ซึ่งของแต่งชิ้นถัดไปของผมเนี่ยก็คือจะเป็นกาดแข็งนะครับผมตัวนี้ก็ ราคาได้เรื่องอยู่นะครับประมาณ 4,000 นิดๆนะครับผมของ SRC เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีไฟนะครับที่ผมจะแต่งชุดต่อไปนะครับผมถ้าแต่งสองตัวนี้ก็จบแล้วนะครับผม หรือเปล่า <laughs> โอเค ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเพราะว่าจะยุ่งๆกับงานหน่อยนะครับผม แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิม จะกลับไปเที่ยวไปแชร์ประสบการณ์การเที่ยวให้ทุกคนมากขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ ยังติดตามผมอยู่นะครับผมก็ เจอที่ไหนก็ทักทายได้นะครับผมรถแบบนี้ลายนี้ก็มีของผมคันเดียวนะครับผม หลักๆก็จะอยู่เชียงใหม่เลยนะครับผมมีโอกาสก็เข้ามาทักทายกันได้ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณมากครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone.